บ่อแก้วครับผม ไป ยังก็ ตู้เย็นเพิ่นก็ไปทางนี้แหละครับ ไปเส้นมะขามบ่อแก้ว เพิ่นยังก็ บ่อเต็น ครับหลวงน้ำท่าบ่อเต็นครับที่มีโซนกีด แลนเส้นนี่แหละมะขามด้านนี่แหละ บ่อแก้ว แดดร้อนคักมื้อนี้ เบิ่งไปเรื่อยครับ เมื่อยเมื่อยตักตัวอย่าง ทั้งร้อน อ๋อจุดนี้ก็สิสับเลน เอาตู้ รถตู้ผลไม้เพิ่นเอาตู้มาเปลี่ยนมาก็ยังบ่ทันให้ข้ามเนาะ ให้ข้ามมาอยู่ให้ข้ามเอาตู้มาวางไว้ เปลี่ยนหางบ่ ครับที่หมู่ผมมาลง เขาให้เปลี่ยนหาง เดี๋ยวสิจ้างรถลาวข้ามไปอีก ที่หนึ่ง แดดร้อนคักมื้อนี้ ถูกใจสายรถบรรทุกน้ำมันแล้ว น้ำมันบ่ขาดนะ ไปเรื่อยครับ สะพานข้ามแม่น้ำแม่นแม่น้ำโขงบ่ อันนี้ผมก็บ่แน่ใจ น่าจะบ่แม่นแม่น้ำโขงเดะ ผู้ใดรู้คอมเมนต์มาบอกนะครับ เพราะว่า ทางพี่มันจะ คล้าย แม่น้ำลัดเขาจั่งซี้นะเบิ่งในแผนที่แหม แม่น้ำโขงบ่ พ่วงอยู่น่าจะแม่น โดนๆได้มาเทื่อไหมครับ เขาเจ้าเฮ็ดคาสิโนมั้งนี่ รถเอ่อ ผลไม้พวกทุเรียนผลไม้อะไรเงี้ยเขาเจ้าขามนี่แหละ ถ้าส่งเอ่อเวียดนามก็สิข้ามมุกดาหารบ่ ไปทางเมืองพิน เซโปนเซเซโนเซโปนไปทาง แม่นบ่ เพราะว่าพวกผมไปส่งน้ำมันก็เห็นเขาเจ้าแล่นอยู่เดะ น่าจะแม่น อ้อ สายพานแอร์ไหม ตึง นี่แล้วก็ยัง ย้านอยู่ มาด่านนี้ต้องใส่ชุด ซี พี อี ครับ กับตรวจโรคนำ เดี๋ยวพวกผมก็จะได้ไปฉีดวัคซีนนั่นแหละ เอ็กซ์ตร้าอหย่างเซติก้า ครับ ครับลานตู้ มาถอดตู้เขาเจ้ามาถอดหางมานี่ล่ะ ถ้าบ่เอาหางนำไปถอดออกนำก็สิ นี่ครับข้างหน้านี่เลี้ยวขวานี่มันจะเป็น หม้องยกตู้ ตู้สินค้าตู้เย็นครับ เห็นไหมครับ เจ้ายกตู้ เห็นไหมครับรถไทยกำลัง ลงอยู่ครับ เนี่ยรถนี่เพิ่นก็สิมาเอา จอดนี่บ่ เอาหัวเสียบหุ้มกันนะ นะครับเดี๋ยวผมไปจำวัดกันก็ต้องใส่ชุด ซี พี อี ครับครับแค่นี้แหละครับ เราก็จะเอามาเอาตู้ มันจะไปจีน ป้ายตู้นี่แหละ ปีนี้ซบเซาครับ ส่งออกทุเรียน นี่ผมกำลังย่างไปแง่ดังอีก ก็สองสามรอบ เดี๋ยวมาเบิ่งเส้นทางในลาวนะครับ เดี๋ยวผมไปเกาะสู่เบิ่งนะครับ จากนี้ไปฮอดคลังน้ำมันนะครับ คลังแล้ว หน่วยให้เป็นที่น้ำมันเขาก่อนนี่ คลังเล็กๆ สร้างมันก็สร้างมาหลาย ดูภาพ ครับสมัยนะครับ น้ำมันกันขอบคุณครับ